ก็ใกล้เข้าวันเส้นตาย เก้า กรกฎาคมนะครับสำหรับตัวภาษี Reciprocal Tariff นะครับแต่ว่ามี สิบสี่ ประเทศที่ได้รับจดหมายแล้ว ไทยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ได้รับอัตราภาษีนำเข้าที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นอัตราสูงสุดที่ประกาศในวัน Liberation Day เลยนะครับ ในเชิงของผลกระทบเนี่ยเราคิดว่าตลาดน่าจะรับรู้ในเชิงลบนะครับ เนื่องจากว่าอัตราภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มากกว่าในกรณีฐานที่เราคาดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ผลกระทบต่อหุ้นกลุ่มไหนบ้างนะครับ กลุ่มแรกที่โดนกระทบเยอะจะเป็นกลุ่ม ที่เกี่ยวกับอาหารสัตว์นะครับ อย่างเช่น เอ เอ ไอ ไอ ที ซี แล้วก็ ที ยู นะครับ โดย เอ เอ ไอ เนี่ยมีรายได้ส่งออกไปสหรัฐ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ ที ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที ยู สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงดูเรื่องของการแข่งขันในเชิงเปรียบเทียบนะครับ ทางเวียดนามเนี่ยได้อัตราภาษีที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเราจะสูงกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวียดนามที่มีตลาดอาหาร